สวัสดีครับท่านสมาชิกเรือปีเจียน วันนี้วันที่ห้าเมษายน สองห้าหกหกนะครับ ก็ไม่ได้ออก YouTube กันมา หลายวันแล้วนะครับ วันนี้ ก็จะให้ดูนก ลูกนกที่จะไปส่ง กรงนานาชาติพัทยานะครับ ปีนี้ DK0BANG0BON ส่งส่งไปเจ็ดตัวนะครับ ก็เป็นทีมเล็กทีมหนึ่งแล้วก็ ตัวที่เจ็ดนี่เป็นตัวสำรองเผื่อว่า นก มัน มีปัญหานะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าอุบัติเหตุก่อนที่จะ คัดเลือกหนึ่งร้อยยี่สิบโลเนี่ย นะครับเราก็เตรียมแผนไว้ว่ามีสำรองไว้หนึ่งตัว ถ้าไม่มีอะไรก็ส่งเจ็ดตัวนะครับ ก็จะคัดเข้าทีมก็หกตัว เรามาเริ่มนะครับ ตัวแรกส่งไปแล้วตัวแรกเป็นลูกกัปตันแจ็คสีกระ สีเทากระเพศเมียนะครับ เบอร์ห่วงขา R R สองสาม เจ็ดสี่สองสองหนึ่งนะครับ เจ็ดสี่สองสองหนึ่งตัวนั้น สวยเนื้อกล้ามเนื้อดีนะครับ ส่วนคู่ไข่นี่บินบ้านนี่สงสัยชนนะเพราะฉะนั้นชนสี่ตัว ตัวนี้สงสัยว่าชนแล้วกลับไม่ได้เลยนะครับ เบอร์เจ็ดสี่สองสองศูนย์นะครับ แต่ตัวที่ เอาไปส่งPATTAYAที่เป็นคู่ไข่นั่นจะสวยกว่าตัวที่ที่หายเนี่ยตัวที่ชน กล้ามเนื้อสวยกว่านะครับล่ำกว่า เริ่มจากตัวแรกตัวนี้ เจ็ด เจ็ดสี่สองหนึ่งหกนะครับ พ่อเป็นสามสิบหกครั้งแวนวาลอย จากกรมซีพีพระโขนง นะครับ ส่วนแม่เป็นนกของ เพื่อนนะครับเพื่อน เพื่อนสนิท นะครับ อยู่ย่านปากน้ำเขาเป็นนักซื้อนก นะครับกล้าลงทุนกล้าซื้อนกนะครับ เขาซื้อนกไม้กานาดมาแล้วก็ เพาะมาให้ สองตัว แต่ดีเคบางบอนเลือกเล่นของไม้กานาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เอา ตัวเมียตัวนี้สีเทาเป็นสายซันซิตี้นะครับดูเพชรดีกีละ ตัวตระกูล ชั้น เลยชั้นปู่ย่าตายายไปเนี่ยจะเป็นในพวกซันซิตี้นะครับ ก็ทดลองดูนะครับ นี่ครับ แข็งแรงนะครับ ลูกออกมาหลังแข็งเป๊ะเลยนะครับ ถ่ายเส้นสองเส้นสามละ นี่คือใบปีกนะครับ ขาวชั่ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายพยาธิก่อนไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำวัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ฆ่าไร สองรอบแล้วนะครับ แล้วก็ ฆ่าเชื้อในลำคอนะครับ ตัดพวกแพงเกอร์พวกนี้ก่อนไปต้องตัดให้เรียบร้อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า นกไปอยู่ในกรงนานาชาติเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างนกมันเยอะ เขาจะทำอย่างที่เราทำหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยเราก็ทำไปก่อนนะครับ การฆ่าไรนกเนี่ยมันก็ดี เอ่อเวลานกไปถึงกรงรวมเนี่ยนกบางกรงเขาไม่ได้ฆ่าไรมาไรเต็มไปหมด นะครับ นกเราชุบน้ำยาไปเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นมีอะไรไรมันจะไม่เกาะ มันก็สามารถป้องกันตัวได้สองสามเดือนน่ะ นะครับ น้ำยาเนี่ยเราค่อนข้างจะเข้มหน่อย ใช้พ่นเป็นละอองนะครับ กล้ามเนื้อ จะดูคู่ไข่นะครับ ตัวต่อไปก็ เจ็ดสี่สอง หนึ่งห้านะครับ ก็เป็นคู่ไข่กับตัวเมื่อสักครู่เนี่ย ไม้กันหนัดผสมสามสิบหกครั้งไว้บลอยนะครับ ก็แข็งแรงทั้งคู่ กล้ามเนื้อดีนะครับ กล้ามเนื้อดี ครับดูตา ตาเอาเรื่องนะครับ ตาใช้ได้เลย ตานักสู้ ใบปีกนะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไป ครับตัวต่อไปนี่คือ เจ็ดสี่สองหนึ่งสามนะครับ ตัวนี้แม่แม่เป็นลูกไอ้เจ้าหมาบ้านะครับ สายทั้งแม่นี่ก็ ปู่ของตัวเนี้ยก็ ถ้วยที่หนึ่งพิษณุโลกนะครับ ย่าทวดก็ที่หนึ่งพิษณุโลกนะครับผู้ดีก็มีถ้วย มีถ้วยอยู่เหมือนกันนะครับ พี่ตัวเนี้ยคือเจ้าแปดหนึ่งแปดเมื่อปี ปีสองสองหนึ่งนะน่าจะสองหนึ่งสองสองปีสองสามปีสองหนึ่งเนี่ยที่ บินระยะสองร้อยยี่สิบโลเนี่ยระยะซ้อมเนี่ย มาตัวที่สองของ PATTAYA ครับ ไม่ใช่จุดแข่ง จุดซ้อมนะครับ ก็เป็นเป็นพี่ตัวนี้แม่เดียวกัน แม่คือเจ้าสองเก้านะครับ หน่วยก้านดีแล้วครับแข็ง ตาฉ่ำเลย ดูใบปีก เส้นสองแล้วเส้นสองหลุดมาแล้วนะครับ ช่วงนี้คุมน้ำหนักไม่ให้นกกินเยอะนะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนี่เป็นลูกเจ้าหกห้านะครับ เจ้าหกห้าตัวนี้แข่งที่แข่งที่โกดีเคบางบอน ก็ยังเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ที่ใหญ่กับพงชัยเขาเลือกไว้เมื่อตัว เมื่อ คราวที่แล้วนะครับ เลือกเข้าคู่เอง นี่คือเจ้า เจ็ดสี่สองหนึ่งแปด นะครับ พ่อใจจบดูแล แม่เป็นน้องกิมเล้งเจ้าหกห้าน้องกิมเล้ง เสียงยังไม่เปลี่ยนเลย จีบจีบจีบ ครับใบปีก คู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายนี่ พ่อเป็นพ่อเดียวกับกิมเล้ง ส่วนแม่เป็นแม่กับตันแจ็คนะครับ คู่นี้ไม่เคยเข้าคู่กันก็จะลองดูนะครับ ก็ออกมาสองตัวนะครับ ตัวนี้เจ็ดสี่สองเจ็ดสี่สองหนึ่งสาม ครับ ก็หุ้นกับ ยิ่งยศนะครับ ส่งไปสองตัว ครับหุ้นกันสองตัว ตาชำ เส้นสองเส้นสอง หลุดไปละ สี่ เส้นหนึ่งงอกเส้นสองหลุดนะครับ ครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายคู่ไข่กับเจ้า เจ้าตัวเมื่อสักครู่เนี่ยศูนย์เก้าเมื่อกี้เจ็ดสี่สองศูนย์เก้าตัวนี้เจ็ดสี่สองศูนย์แปด ครับ ไปปีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายพยาธิครับ ตาตัวนี้จะเหลือง เมื่อสักครู่นี้จะออกเหลือง สู้ตัวสู้ตัวนี้ความเข้มสู้ตัวนี้ไม่ได้เหลืองคนละแบบ ตัวนั้นเหลืองออกแดงๆนิดๆเข้มๆเหลืองขุ่นๆตัวนี้เหลืองใสหน่อย นะครับ วันเสาร์นี้ก็ส่งครบแล้วเจ็ดตัวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเจ้า เจ้าเทาเรือรบนี่ก็ยังไม่รู้จะส่งหรือไม่ส่งนะครับไม่แน่ใจ แล้วแต่เฮียใหญ่ แต่จริงๆแล้วเจ็ดตัวนี้ก็พอแล้ว นะครับ เจ็ดตัวนี้ก็พอแล้ว ถ้านกเก่งจริงส่งไม่ต้องกี่ตัวหรอก ส่งเยอะตามทุนยาก นะครับ ขอให้เก่งจริงอะ ปีนี้คัดดีที่สุดแล้วนะ ปีนี้ ต้องกุเสียเข้าคู่ เอง ส่วนใหญ่มีของเฮียใหญ่อะ หนึ่งเจ้าหนึ่งสามกับหนึ่งแปดเฮียใหญ่ก็มาเข้าเองนะครับนอกนั้นผมเข้าเองหมด คู่นี้เอาเรื่องนะจะบอกให้ศูนย์แปดศูนย์เก้าเนี่ย แจ่มทั้งคู่ เดี๋ยวนะครับ บ๊ายบาย